สวัสดีครับ Fluke_Natouch สิริพงษ์พรนะครับ
เป็นไงบ้างหลังจากห่างหายจากการถ่ายหนังไป
ก็
นานนานสักพักเลย
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับได้กลับมาถ่ายหนังแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าคือเราอะคิดถึงกับการบรรยากาศการถ่ายทำภาพยนตร์มานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ เปลี่ยนแนวของเราเพราะมันเป็นแนวแบบบู๊ไม่เชิงว่าบู๊หรอกแอคชั่นผจญภัยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแปลกใหม่สำหรับเราดีแล้วก็น่าจะแปลกใหม่สำหรับแฟนๆเราด้วยครับ
อืมอะไรอย่างแบบมันต้องบู๊ต้องแบบมีการต่อสู้มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูอะ เชื่อปุ๊บอะ ต้องต้องแบบมีการไปเรียนอะไรเพิ่มไหมแบบฝึกอะไรเพิ่มอะไร
อย่างตอนนี้ที่เรียนก็จะมีเรียนบูแอคชั่นไปแล้วใช่ไหมครับก็คือมันมันมันเป็นเรียนเพื่อให้รู้ว่าทักษะการป้องกันตัวเป็นยังไงดังนั้นเวลาการถ่ายทำมันจะได้แบบง่ายแล้วก็เร็วขึ้นแล้วก็มีไปเรียนว่ายน้ำเพิ่มเพราะว่าอาจจะต้องมีลงน้ำเพราะว่าส่วนตัวฟลุ๊คเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว่ายแบบโหเยอะจริงจังอะไรขนาดนั้นแต่เราก็ต้องเรียนเพื่อเพื่อรู้ท่าเพื่อเอาตัวรอดให้ได้อะไรเงี้ยครับผม
อืมอ่ะแล้วแบบมีการกลับมาร่วมงานกันระหว่างแบบออกัสกับน้องพลอยที่เคยร่วมงานกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือบรรยากาศในการแบบถ่ายทำวันเนี้ยวันแรกอะไรเงี้ยเราแบบรู้สึกยังไงแบบคิดถึงอะไรเงี้ยเพื่อนๆน้องๆอะไร
ครับ ก็รู้สึกดีใจอะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายกับน้องพลอยอันแรกก็ยังกอดกันเลยแบบโอ้โหคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราที่ที่เราถ่ายถ่ายร่วมกันเลยเนาะอะไรเงี้ยกับออกัสคือฟลุ๊คก็ไม่ได้ร่วมงานกับออกัสมาแบบโอ้สี่ห้าปีได้ละมั้งตั้งแต่ถ่ายเรื่องล่าสุดอะไรเงี้ยครับกลับมาเจอกันครั้งนี้มันก็เหมือนกับแบบเฮ้ยได้ได้ทำงานร่วมกันสักทีนะอะไรเงี้ยเออ
อ๋อแล้วมีการแบบปรับจูนยังไงไหมเพื่อให้แบบเข้าขากันคือในบทเราต้องเข้ากับออกัส
จริงๆอย่างในบทอะฟลุ๊คก็ต้องแบบสนิทกับออกัสกับพลอยที่สุดใช่ไหมฮะก็ถามว่าปรับกันยังไงก็พยายามชวนกันคุยแหละเพราะว่าอย่างอย่างอย่างพลอยกับฟลุ๊คน่าจะเจอกันเกือบทุกปีอยู่แล้วก็คุยกันสนิทอยู่แล้วแต่อย่างกับออกัสเนี่ยก็คือห่างหายกันไปนานอาจจะมีแบบ เกร็งๆเขินๆกันบ้างอะไรเงี้ยก็ก็พยายามชวนกันคุยอะไรเงี้ยครับผม
อืมอ่าแล้วแบบคือเราอ่ะมียังไม่แทบจะไม่ไม่ห่างจากการแสดงไปเลยอะไรเงี้ยคือแต่ว่าคือเราอะจะมีวิธีการแบบมีการไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละบทบาทมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วในแต่ละเรื่องที่เรารับอะไรเงี้ย
ถามว่าไปเรียนอะไรเพิ่มไหมมันช่วงหลังๆก็อาจจะไม่ค่อยได้เรียนเพิ่มเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับเราอ่ะเรามีวิชาที่อาจารย์เขาสอนมาแล้วติดตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยวิธีการที่จะเล่นหรือว่าได้บท ซีรีส์บทภาพยนตร์มาใหม่แล้วเราจะต้องทำยังไงกับการบ้านของเราอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวในส่วนของเราละเราเราได้วิชาจากเขามาแล้วดังนั้นเราก็ต้องนำสิ่งพวกนี้มาทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดกับตัวของเราเองแล้วก็ผลงานของเราด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถามว่ามีโอกาสได้ไปเรียนเพิ่มก็ก็น่าจะดีเพราะว่ามันมันมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ
อืม
เดี๋ยวนี้มันทุกอย่างมันเป็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอเนาะเราก็ต้องไปเรียนแล้วก็อัปเดตตัวเองตลอดเวลาครับ
อ่ะแล้วมันมีบทบาทไหนที่แบบอยากเล่นอยากเล่นที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อนอยากเล่นเลย
ตอนนี้บูแอคชั่นก็มาแล้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเล่นแนวดราม่าเลยครับเข้าใจแล้วแฟนๆก็จะแบบบ่นว่าแบบเฮ้ยทำไม
อืม
เล่นแต่แนวดราม่าอะไรเงี้ยแต่คือมันก็เป็นแบบแนวที่เรารู้สึกว่าเราเล่นเราอินดีอะไรเงี้ยแล้วเราอยากเล่นแนวดราม่าที่อาจจะแบบไม่ได้ดราม่าที่เคยเล่นมาก่อนอะอาจจะแบบดราม่าแบบ หนักๆโหดๆหรือว่าดราม่าแบบ ลึกๆซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นอะไรแบบแนวที่มันแบบมันยากๆหน่อยเรารู้สึกว่ามันท้าทายดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะอย่างอย่าง ถ้ามันมีการแสดงอีกเรื่อยๆเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยคือเหมือนเราอะต้องเป็นแบบคู่ขวัญกับพี่โอมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็สามารถเล่นกับคนอื่นได้
ก็เล่นกับคนอื่นได้ครับ คือฟลุครู้สึกดีใจนะที่ทุกคนมาบอกว่าเฮ้ยฟลุคกับพี่โอมเป็นคู่ขวัญคู่บุญกันอะไรอย่างเงี้ย คือ คือก็รู้สึก happy แหละ เพราะว่าเราทำงานกับเขาแล้วก็ happy อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องทำงานกับพี่โอมคนเดียว คือเราก็มีโอกาสได้ไปทำงานคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็ยังทำงานร่วมกันอยู่ คือเราก็ไม่ได้แบบแบบเฮ้ย ต่างคนต่างทำการทำงานนะอะไรเงี้ย คือเราก็ยังแบบเออเป็นห่วงกันเราก็ยังถามถึงกันบ้างอะไรเงี้ย บางทีกลับมาทำงานด้วยกันก็รู้สึกว่าแบบ เออ happy ดีนะอะไรเงี้ยฮะ
อ่าก็คือสบายใจที่ทำงาน
ใช่เราก็สบายใจคือต่างคนก็ต่างไปทำงานพี่โอมเขาก็จะไปเล่นละครของเขาเราก็มาถ่ายภาพยนตร์ของเราอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยต่างคนก็ต่างแยกกันไปทำงานแต่สุดท้ายแล้ว ยังไงเราก็กลับมาทำงานร่วมกันอยู่ดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะขอกลับมาถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงแบบน้องหมาเพิ่งเสียอะไร
ครับ ครับผม
เราแบบแบบรู้สึกยังไงที่แบบเขาอยู่กับเรามานานเลย
ก็รู้สึกเสียใจนะครับรู้สึกตกใจด้วยเพราะว่าแบบไม่คิดว่าอยู่ดีๆจะไปเร็วขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือก็อาจจะมีมีมีสัญญาณอะไรมาเล็กน้อยแล้วแหละเพราะว่า คือน้องก็แก่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เสียเนี่ยก่อนวันสองวันนั้นก็คือไม่ค่อยกินข้าวไม่ค่อยเดินแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้เอะใจอะไรหรอกแต่ว่าพอวันที่เขาเสียก็คือคุณแม่เขาก็มาบอกว่าเฮ้ยแบบอยู่ดีๆก็แบบเหมือนไม่มีแรงแล้วนะอะไรเงี้ยก็พาน้องไปโรงพยาบาล ไปไปไปปั๊มหัวใจอะไรเงี้ยตอนแรกก็กะว่าจะไปเจาะน้ำเกลืออะไรเงี้ยแต่คุณหมอก็พยายามปั๊มหัวใจแต่ว่าน้องก็แบบไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่น้องไม่ต้องทรมานไม่ต้องแบบเจาะใส่น้ำเกลือไม่ต้องอะไรเงี้ยคือน้องก็แบบเหมือนหลับสบายไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ลองเล่าเหตุการณ์ประทับใจกับกับน้องตัวนี้ให้ฟังได้ไหม
โหอยู่กันมาเนิ่นนานมากๆเลยสิบเจ็ดปีอ่ะตอนนั้นเท่าไหร่อ่ะเก้าขวบเหรอฮะประมาณนั้นอ่ะก็คือช่วงแบบฟลุคยังเด็กอ่ะเออฟลุคอย่าให้ฟลุคนับเลขเลยฟลุคก็แอบนับมาแล้วน่าจะเก้านะถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็รู้สึกว่าแบบมันนานมากๆแล้วเราก็เติบโตมากับเขาอ่ะเราเราเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วก็ตอนที่เราอยู่กับเขาอ่ะ คือเหมือนเขาฟังเรารู้เรื่องเขาแบบรักเราเหมือนเราเราสัมผัสได้ว่าเขาก็รักเราเหมือนกันอะไรเงี้ยทุกครั้งที่แบบเราอยู่บ้าน เขาจะนอนกับคุณพ่อคุณแม่แต่บางทีแบบคุณพ่อคุณแม่ตื่นแล้วอะไรเงี้ยแล้วเรายังไม่ตื่นเขาก็จะเดินมาห้องเราแล้วเขาจะมาเคาะเคาะแล้วเขาก็จะมานอนกับเราคือเราก็รู้สึกว่าแบบเขารู้เรื่องเราพูดอะไรไปเขาก็จะเหมือนจะแบบฟังรู้เรื่องสอนอะไรเขาไปเขาก็จะรู้เรื่องอะไรเงี้ยดังนั้นเรารู้สึกว่าแบบเขาเป็น อีกคนหนึ่งในครอบครัวของเราอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกเสียใจที่ที่เสียเขาไปแต่ว่าก็รู้สึก โอเคเขาก็ไปสบายแล้วแหละไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทรมานอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่ามาถามโปรเจกต์ Close Friend ก็คือกลับมาเล่นกับพี่โอมอีกเป็นเป็นมินิซีรีส์
ครับ ครับผม ครับ
อ่าเป็นแบบคู่ของเราเป็นยังไงคู่ของเป็นเนื้อหาแนวไหน
คู่ของเราก็จะเป็นแนวแบบว่า เอาจริงๆอ่ะก็เป็นแนวเขาเรียกว่าดราม่าสุดใน ทั้งหมดแต่ก็ไม่เชิงว่าดราม่าขนาดนั้น แต่มันก็จะมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่ที่ที่ อาจทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นโอมกับฟลุ้คเล่นกันมาก่อนอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนรอติดตามครับเพราะว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจถ้าใครได้ฟังเพลงแล้วก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยเพลงมันดีนะอะไรเงี้ยต้องรอดูซีรีส์
ได้ภาชนะจากงานนี้เหมือน
ช่วยเก็บภาชนะมาซับน้ำตาฉันด้วยอะไรเงี้ย ต้องรอติดตามฮะอาจจะไม่ได้เสียน้ำตาขนาดนั้นก็ได้ลองรอดู
อ่ามีมีแบบ
อ่า
spoil ไหมว่าแบบเฮ้ยแบบจบเศร้าหรือจบเป็นไป
จบเศร้าไหมอะครับอืม spoil ไปเดี๋ยวทุกคนก็ ไม่ลุ้นกันอยู่ดีไปรอดูดีกว่าผมไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิด spoil ไปว่าแบบเศร้าหรือไม่เศร้าเดี๋ยวทุกคนก็จะแบบ อันนี้ละอะไรเงี้ยเออไปรอดูฮะ
อ่ะแล้วอย่างนี้มีคู่มิตเดี่ยว
ครับ
มิตเดี่ยวเราที่แบบ
มิดเดี่ยวก็
อยากจะทำเมื่อไหร่
จริงๆอ่ะฟลุ้คเกิดมิถุนาแล้วว่า plan ก็จริงๆก็ช่วงมิถุนาแต่ว่ามิถุนามันก็จะมีเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตของ จี เอ็ม ที่เรากำลังจะทำกำลังจะจัดใช่ไหมครับแต่ว่าทีเนี้ยด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างว่าแบบเราจะมีเวลาซ้อมไหมเราจะมีเวลาเตรียมตัวไว้ทันไหมหรือว่าเออเขาเรียกว่าอะไรเราอยากให้แฟนต่างชาติบินมาดูคอนเสิร์ตเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็เดี๋ยวต้องรอปรึกษากับทางทีมผู้ใหญ่ดูก่อนว่าจะยังไงกันดีครับ
คือเราก็อยากให้มันแบบเต็มที่เต็มแบบ
ใช่เราก็อยากให้
ต่างชาติเขาได้ดูโดยที่ไม่ได้เป็นออนไลน์
ถูกต้องเราอยากให้ทุกคนได้มาเจอเราแบบตัวต่อตัวเลยทั้งแฟนชาวไทยแล้วก็แฟนชาวต่างชาติอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะจัดแบบว่าไม่ต้องกักที่อะไรเงี้ยก็ต้องรอดูสถานการณ์ดีว่าแบบเฮ้ยมัน มาตรการมันผ่อนปรนเพิ่มขึ้นไหมมันดีขึ้นไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะอยากให้ฝากถึงแฟนคลับต่างชาติที่เขาแบบไม่ได้มาเจอเราแบบนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นภาษาอังกฤษเลยครับผมก็ um, thank you so much uh, for supporting me along the way and I'm so glad to have you in my life and I hope to see you very soon in the future. See you guys. ครับผม
อ่ะโอเคให้ฝากผลงานที่จะมีทั้งหมดต่อไปจากนี้
ก็ขอฝาก
ได้หมดเลย
หนังด้วยนะครับผมก็เรื่อง THESIS เรื่องนี้เนี่ยเพิ่งเปิดกล้องกันไป แต่เรารู้สึกว่ามันต้องสนุกแน่ๆเพราะตั้งแต่ที่เราอ่านบทมาแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูมันเป็นภาพยนตร์ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับแล้วก็ฝากผลงานต่างๆทั้ง fan meet เดี่ยว fan meet คู่ fan meet ที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วๆนี้แล้วก็ฝากซีรีส์ที่กำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้ด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามว่าจะเป็นเนื้อเรื่องประมาณไหนแนวไหนเล่นกับใครยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ